ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง kruis channel นะครับ วันนี้ ผมจะมากลับมาทำรถคันนี้อีกครั้งหนึ่ง ในสเต็ป ต่อไปนะครับ เพราะว่าผมสั่งซื้อตัว drop out นะครับ ที่สำหรับจะแปลงใส่ รถคันนี้มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ถ้าแปลงแล้วจะเป็นนี้ผมก็ได้รับ ตัวนี้แล้วนะครับ หลังจากที่ผมสั่ง ตัวแปลงขายึดตีนผีไปนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาททางเว็บนะครับ วิธีการใส่เจ้าตัวนี้นะ ตัวแปลง drop out ตีนผีนะครับ ก็คือ ใส่อันนี้เข้าไปเลย นี่นะครับ ใส่อย่างนี้ แล้วก็ ใส่รู นี่นะครับ แหวน ไม่ใช่แหวน สปริง แล้วก็หมุน ครับ นี่เท่านี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปใส่ที่รถนี่นะครับ ซื้อมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาติดกับตีนผีนะตัวนี้ เป็นตัวแปลงนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ก็ มันจะมีบ่าตัวนี้อยู่นะครับ มีบ่าตัวนี้อยู่ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะพอดีเป๊ะ นี่นะครับ ก็จะติดอยู่นี้ เดี๋ยวเราใส่ตีนผีมาใส่ เอาตีนผีมา ใส่ตรงนี้ได้เลย ขันเข้าไปนะครับ โอเค นี่ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาโซ่มาใส่นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเอาโซ่มาใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่สายนี้นะครับ ใส่มา อันนี้ต ใช้ของซันทัวร์นะครับตีนผี เดี๋ยวมาลองดู เกียร์ก็ขึ้นดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ นี่ชุดตีนผีนะครับ แล้วก็ แปลงผมต้องตัดขานี่ออกไปหน่อยนะ เพราะไม่งั้นเวลาใส่มันใส่ยาก พอตัดขานี่ออกไปแล้วก็จะง่ายขึ้น ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ โซ่มันสั้นไป เนื่องจากว่าโซ่เสือภูเขาที่ผมว่าไอ้เสื้อเสือหมอบที่ผมมาใส่อะ ระยะล้อเนี่ยมันจะมาอยู่ชิดกับตรงนี้ แต่รถแม่บ้านน่ะมันมันระยะห่างนะครับ ตรงนี้โซ่มันก็เลยไม่ได้กัน เดี๋ยวผมจะต้องหาโซ่ที่ยาวกว่านี้ เพื่อที่จะมาใส่ตัวนี้ให้ได้นะครับ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยว ว่ากันต่ออีก ตรงนี้นะครับ ผมจะเจาะมาเพื่อ ยึด ยึดตะแกรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ชุดเกียร์ได้แล้ว ยึดตะแกรงได้แล้ว โอ้อีกข้าง มันมีรูเล็กๆอยู่อยู่แล้วนะครับไอ้ข้างนี้ โอเค ยึดตะแกรง เดี๋ยวเรามาดู อีกทีนะครับว่า ต้องปรับจูนอะไรเพิ่มอีกไหม ตอนนี้ชุดเกียร์หลังโอเค เหลือโซ่ โซ่ยังสั้นไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะทำตัวเบรกนะครับ ทีนี้เบรกตรงนี้มันมันไม่มีรูยึดนะครับ ผมก็เลยต้องอ่าทำตัวยึดขึ้นมาใหม่ นี่นะครับ โดยการนี่ เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปแทนเพื่อล็อกกับหูเบรก แต่มันก็ยังยาวไป เดี๋ยวต้องตัดออกนะครับ งานนี้มี แต่การดัดแปลง จบชุดนี้มาเจอชุดเบรกอีก จบชุดเบรกเหลือชุดโซ่อีก โอเค ไหนๆจะทำให้สุดแล้วนะครับ ก็ต้อง ลองกันให้สุดไปเลย ครับผม ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบ นี่นะครับ ใส่นี้ อันตัวนี้ก็ยึดกับน็อตอีกทีนึงโอเคครับ ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่เราแปลงเบรกนะครับ ดูนะครับนี้ อ่า ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยึดกับตัวนี้ จริงๆถ้าง่ายๆก็คือถ้าเรา ตัดเหล็กมาเชื่อมตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าผม ไม่อยากเชื่อมกลัวสีมันจะถลอก ก็เลยใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับ การ แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งเบรกหลังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกัน ว่ามันจะขี่ดีไหม และมันทำความเร็วเพิ่มได้ไหมแต่ตอนนี้นะครับ ผมยังใส่ใบจานใหญ่ไม่ได้เพราะว่าผมจะต้องหาโซ่ที่มันยาวกว่านี้ก่อน เพื่อที่มาใส่ตรงนี้เพราะรถปกติเสือหมอบทั่วไปนะครับ ล้อมันจะชิดตัวตัวนี้เลย แต่รถแม่บ้านตัวนี้จะยาวช่วงมันเลยยาวนะ โอเคเดี๋ยวเราไป จัดการเทสทดสอบกัน อัดวิดีโออ่ะ ทำกับรถแม่บ้านคันนี้ก็คือ เปลี่ยนแฮนด์นี้นะครับแล้วก็ ใส่ตัวนี้ใหม่ให้มันยาวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ หมดไปประมาณ ห้าร้อยบาทนะครับ ซื้อของมือสองมา แล้วก็เปลี่ยนล้อหน้า ล้อหลัง ล้อคู่นี้ได้มา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว จาน ตัวนี้ สองอย่างนี้ได้มา หนึ่งพัน บาท ก็เป็น สองพันห้าร้อย แล้วนะครับ เบรก เบรก ชุดนี้หลักอานด้วยเบาะ โดนมาอีกพันหนึ่งนะครับก็เป็น สามพันห้าร้อย บาท อื่นๆย่อยๆก็จะมีชุด นี้นะครับ ชุดเปลี่ยนเกียร์ ก็จะหมดไปอีกพวกสายพวกอะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ย่อยๆพวกน็อตพวกอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ drop out นะครับ รวมๆแล้วก็อีกห้าร้อยบาท รวมแล้วคันนี้ก็หมดไปที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ราคา รถอีก สองพัน บาทก็รวมแล้วเป็น ห้าพัน บาทนะครับกว่าจะได้รถแม่บ้านแต่งคันนี้ขึ้นมา แต่ตอนนี้ที่เอาไปขี่มาแฮนด์มันจะหมอบไปหน่อยผมอาจจะเปลี่ยนแฮนด์ให้เป็นทรงแม่บ้านหน่อยนะครับ เพราะแฮนด์แม่บ้านตัวเก่ามันสูงมันดู <laughs> ไม่เท่ก็เลยเอาแฮนด์เราตัวนี้มาหมอบหน่อย เดี๋ยวหาหาใหม่นะครับ โอเค ครับผมยังไงกันบ้างครับสำหรับ มารุชิ คันนี้ นะครับ ที่เอามาดัดแปลงเป็นรถ แข่ง กับเสือหมอบ ชุดอะไรก็ใส่เป็นชุดแต่งหมดเลยนะครับ ในราคา ห้าพัน บาท คิดว่าเหมาะสมไหมคิดว่า เฮ้ยซื้อรถไอ้ ทรงเสือหมอบไปกับ ห้าพัน ได้ความแรงแต่มันก็ได้เสือหมอบไหมครับแต่อันนี้คือรถแม่บ้าน นะครับ มันผมว่ามันดูได้ อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ความเร็วตอนนี้ที่ผมลองอาจจะสุดแรงผมนะถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะได้มากกว่านี้ของผมปั่นสูงสุดได้ที่สามสิบแปด แต่ถ้ายืนพื้นนะนะได้สามสิบห้ายืนพื้นนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในสเต็ปนี้